มีผู้เล่าอารมณ์ให้ฟังบอกว่าเคยปฏิบัติธรรมมาจิตใจเบามาก แต่พอหลังมาเลยตอนหลังมาเล่นมือถือบ่อยๆเข้าหนักเข้าจิตมันหายหมดเลยนะจิตใจเริ่มหนักเป็นอย่างเก่าอีก อันนี้สำหรับผู้ที่ปฏิบัติ นะยังมีประสบการณ์น้อยก็เรียนรู้ได้แค่นี้ก็นับว่ามีประสบการณ์ละ แต่ถ้าคนที่เรียกว่าปฏิบัติจนเป็นมืออาชีพแล้วเนี่ยมันเป็นธรรมดาของพวกนี้เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยสอนบอกว่าพึงรักษาจิตของตนเหมือนคนประคองบาตรเต็มด้วยน้ำมัน ถ้าเราจะรักษาแบบนี้ที่เรียกว่าแทบจะไม่มีการเสื่อมให้ให้เสื่อมให้เห็นเลยนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ตกอยู่ในข่ายอนิจจังทุกขังอนัตตาเราจะรักษานานขนาดไหนก็ช่าง ถ้ายังไม่ได้เป็นพระโสดาสกิทาคานาคาอรหันต์แล้วก็มันยังไม่เห็นชัดหรอก มันก็ตกอยู่ในการยึดมั่นถือมั่น ถ้าเราปฏิบัติสร้างเหตุนานๆหน่อยเนี่ยผลมันก็ปรากฏได้อยู่ได้นานแต่ถ้าเราสร้างเหตุแป๊บเดียวเราเข้าได้เร็ว เข้าสมาธิได้เร็วจนตัวกายกายเบาใจเบาแล้วแล้วเราก็ พอออกจากสมาธิปุ๊บเราก็มานั่งเปิดโทรศัพท์เลยเปิดมือถือเลยท่องอินเทอร์เน็ตทันที มันก็ไปเอาเข้าแหละ เราจะมีเทคนิควิธีการวิทย์ออกน้ำออกจากสระยังไงเนี่ยจนกระทั่งแห้งเนี่ย แล้วเราก็ไปเอาน้ำเข้ามาอีกอ่ะ ก็คือเอารูปเสียงกลิ่นรสการสัมผัสธรรมารมณ์แล้วก็เล่นมือถือแล้วก็เอารูปเข้าเอาเสียงเข้า <laughs> เอาอารมณ์เข้าทำให้เกิดอารมณ์คล้อยตามมันไป ก็เหมือนเราสั่งสมกองกิเลสแหละการเอาออกก็เหมือนกับการที่เราก็ทำให้กิเลสมันแห้ง เราก็เจริญกรรมฐานเนี่ยบางทีเนี่ย ในระหว่างสมมติเราอยู่ในขั้นสมาธิเนี่ยเรายังไม่ได้วิทย์กิเลสออกเรากำจัดกิเลสอย่างกามด้วยการเจริญสมาธิ และกำจัดกิเลสอย่างหยาบก็คือด้วยการเจริญศีล ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดกำจัดกิเลสหยาบสมาธิกำจัดกิเลสอย่างกลาง รักษาศีลอย่างเดียวมันยังไม่พอ นะแค่กำจัดเราไม่ไปทำความชั่วเนี่ยตอนนี้ เราเจริญสมาธิเนี่ย นะมันเป็นการล้อมล้อมกรอบ จิตของเรา นะไม่ให้ออกเพ่นพ่านไปหลายเรื่องไปรับเรื่องเพิ่มขึ้นมาอีก เคยทำเรื่องชั่วก็ไม่ได้ทำแล้วทำเฉพาะเรื่องดีก็ต้องเลือกทำเรื่องดี คราวนี้ความดีเนี่ยสมมติว่า ถ้าเป็นความดีที่สิ่งส่งผลออกนอกเนี่ยมันก็เป็นได้เป็นสมาธิภายนอก แต่นี้เราปิดกั้นเรื่องทั้งหลายเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยเอาใจมาจับต่อเรื่องการ ภาวนาพุทโธก็ดีหรือดูลมหายใจก็ดีเนี่ย มันก็เหมือนกับเราสูบลมเข้าไป ในลูกโป่ง ถ้าเราดูลมหายใจทีก็สูบลมเข้าไปที สมมติลูกโป่งเรื่องนี้จะเต็มต้องสูบสักร้อยครั้ง สูบแบบสูบจักรยานนะ หรือเราเป่าเป่าลมจากตัวของเราเข้าไปในลูกโป่งเนี่ยร้อยครั้งลูกโป่งจะเต็มพอดี เต็มที่ว่างั้นเถอะ เพราะนั้นมันก็เป็นหลักธรรมดาและสภาวะธรรมเนี่ยลูกโป่งมันเต็มขึ้นมาเนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยก็เกิดขึ้นเพราะไม่มีเหตุเพราะเราเป่าลมเข้าไปในลูกโป่ง <laughs> มันจะหยุดเนี่ย ดับไปเพราะเหตุดับ มันไม่ได้เติมเติมต่อไปแล้วมันก็เต็มแค่นั้น ก็เนี่ยถ้าสมมติว่าเราปล่อยลมออกมาเราใช้ เราใช้สิ่ง ก็เหมือนเราปล่อยลมออกจากลูกโป่งก็เหมือนกับเราใช้ไงเอาสติของเราแทนที่จะเอาไว้กับการภาวนาหรือดูลมหายใจเนี่ยเรากลับ ปล่อยสติไปทางอื่นก็เหมือนกับเราใช้ลม เอาลมไปทำประโยชน์อย่างอื่น เหมือนเราอัดแก๊สลงถัง พอเต็มถังก็พอแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยแก๊สมาใช้งานเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น สติของเราที่เรากำหนดลมหายใจจนกระทั่งกายเบาใจเบาแล้วมันก็เหมือนกับเป่าลมเข้าไปในลูกโป่งหรือเข้าไปในถังแก๊สเนี่ย อันนี้เราก็เปลี่ยนสติเปลี่ยนไอ้พลังงานเนี่ยเอามาใช้ประโยชน์ ในการหุงต้มในการทำอะไรต่อมีอะไรของเราแก๊สก็ค่อยๆหมดไป สติของเราที่เราปฏิบัติดูลมหายใจเนี่ยจนกระทั่งกายเบาใจเบาแล้ว จิตใจเป็นหนึ่ง จะเป็นคณิกาสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิก็ช่างเนี่ย เรียกว่ามันปลอดโปร่งจากรูปเสียงกลิ่นและการสัมผัสธรรมารมณ์แล้ว ทีนี้เรามานั่งเปิดโทรศัพท์ปุ๊บออกจากสมาธิมานั่งเปิดโทรศัพท์ก็เหมือนเราใช้งานแล้วเราใช้บุญ <laughs> แต่เวลาคนเราเวลาบุญจะหมดบางทีแบตเตอรี่ในโทรศัพท์มันก็หมดเหมือนกันหรือฟ้าฝนไม่เป็นใจ <laughs> แล้วมีเหตุการณ์ทำให้เราไม่ได้มาเปิดโทรศัพท์โมแต่ว่าไปยุ่งเรื่องอื่น มันก็ใช้ไปทางอื่นไปซะ นะ อันนี้ถ้าเรามาเปิดดูโทรศัพท์มันก็เราก็ใช้บุญนะ ใช้พลังงานของเราไอ้ที่ว่าเราสั่งสมมาจากการปฏิบัติเนี่ย มันก็หมดไป เพราะนั้นไอ้คำตอบก็คือว่า เคยปฏิบัติมาแล้วได้ถึงขนาดกายเบาใจเบา เบาสบายแล้วพอเปิด ท่องอินเทอร์เน็ตเปิดโทรศัพท์ท่องอินเทอร์เน็ตหน่อยเดียวก็นั่นน่ะ มันสลายไปหมดแล้วตอนนี้ใจหนักเนี่ย มันหมดแล้วมันก็เหมือนลูกโป่งแฟบอ่ะ ที่มันหนักเนี่ยก็เพราะว่าบางทีเนี่ย เราไม่มีพลังหรือไม่งั้นเราเติมเราเอาเรื่องเข้ามากเกินไปว่าท่องอินเทอร์เน็ตทีเนี่ยเรื่องมากเกินไปเพราะพอเกินกำลังมันก็เริ่มเครียดเหมือนกันแต่เครียดหนักโรคภัยไข้เจ็บเราเริ่มเบียดเบียน เจ็บนู่นปวดนี่ง่ายๆ นะ เพราะฉะนั้นนี่ก็เรียกว่าต้องสำรวมไงพึงรักษาจิตของตนเหมือนคนประคองบาตรเต็มด้วยน้ำมัน นั่นเป็นหลักการเนี่ยเราก็ข้อปฏิบัติไม่ผิดสามอย่างก็คือสำรวมอินทรีย์เขาสำรวมตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็เราพยายามรักษาใจของเราไว้ โภชเนมตัญญุตาคือบริโภคอาหารแต่พอควร แต่บริโภคมากเกินไปก็นั่งมันก็ปวดเมื่อยขี้เกียจขี้คร้านอึดอัด กามราคะก็เกิดมาก นั่นก็ถึงได้มีให้รักษาศีลแปดไงหรือไม่งั้นก็บางคนก็อดอาหารอดอาหารมันก็เกินไปบางทีก็ตึงแต่ถ้าอดพอประมาณ อดพอให้สังขารเราทนไหวเนี่ยก็พออยู่ได้ค่ะ โรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียนก็ใช้ได้ โภชเนมัตตัญญุตาชาคริยานุโยคทำความเพียรไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย แล้วทำความเพียรแล้วก็กำหนดใหม่เดี๋ยว แบตเตอรี่เนี่ย เราเปิดโทรศัพท์ทีเราชาร์จแบตเต็มนะพอเปิดมาทีนึงดูหนังสักเรื่องหนึ่งซีรีส์สักตอนหนึ่งเนี่ยบางทีแบตเตอรี่ก็โอ้ลดไปเยอะเลย เหมือนข้าพเจ้าเนี่ยจะแสดงธรรมเนี่ย จะอัด ธรรมะหลังจากนั่งสมาธิมาทั้งคืนเนี่ยแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วพอจะมาแสดงธรรมเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ย สมมุติว่าแบตมันเต็มร้อย กว่าเราจะแสดงเรามาอ่านคำทำคำถามแล้วเราก็ตอบคำถามเนี่ยกว่าจะจบเนี่ย ตอนหนึ่งประมาณสักร่วมร่วมสิบนาทีเนี่ย อ้าว ต่อไปสักสองสามคนสี่ห้าคนขณะที่ไหนได้โอ้โหแบตลดลงไปเยอะเลย เห็นไหมมันก็ต้องใช้ไอ้พวกนี้แบตเตอรี่พลังงานพวกนี้แต่ใช้แล้วมีประโยชน์ไหม ถ้าใช้แล้วมีประโยชน์ก็ควรใช้มันก็คุ้มค่า เรียกว่า เราลงทุนไม่เสียเปล่า ถ้าใช้แล้วไม่มีประโยชน์อะไรเนี่ย เราต้องรีบเร่งนะเราก็ทำประโยชน์นะครับ ทำเฟ้นทำให้แยบคายจะเห็นอัตถะอย่างแจ่มแจ้งด้วยปัญญาความหลุดพ้น แห่งใจย่อมมีเหมือนไฟดับ <laughs> ภาษิตของพุทธเจ้า อันนั้นเรากุจงเข้าใจนะว่าอาการที่ว่าเรา ทำจนกายเบาใจเบาเราทำการประการปฏิบัติให้แล้วก็มาเปิดดูโทรศัพท์หน่อยเดียวแล้วก็ ไม่เท่าไรแค่นั้นนั่นแหละจิตใจของเราแล้วก็หายไปเลยจนกระทั่งถึงหนักใจหนัก โอ้ยลูกศิษย์ของข้าพเจ้าเนี่ยที่ปฏิบัติมาด้วยยี่สิบสามสิบปีเนี่ยก็เป็นอย่างเงี้ยเล่าให้ฟังเนี่ย ก็มากู้ใหม่ ตอนเช้าๆเนี่ยหลังจากพักผ่อนนะตื่นขึ้นมาแล้วก็นั่งสมาธิจนก่อนเกือบจะเที่ยงนะโอ้โหกู้กลับมา แกก็ทำแกอย่างเงี้ยทุกวันสู้กันทุกวัน เดี๋ยวก็ปล่อยท่องอินเทอร์เน็ตเนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาดึงอีก แกก็ทำอย่างเงี้ย นี่เราพูดถึงศีลสมาธินะ ถ้าพวกเจริญเนี่ยพวกที่จะบรรลุที่หวังมรรคผลนิพพานแล้วจะจะต้องทิ้งให้หมดคือสำรวม เขาเรียกว่าพึงรักษาจิตของตนเหมือนคนประคองบาตรเต็มด้วยน้ำมันต้องประคองอย่างเป็นพวกนักบวชเป็นพระเป็นชีที่ไม่เอาเรื่องอะไร ไม่มีภาระหน้าที่จะต้องไปผูกพัน เอาแค่ตัวเองอ่ะกิจของตัวเองเนี่ย ที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนไว้อ่ะ นั่นคนไม้นั่นทั้งทั้งหลายเรือนว่างทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาทอย่าต้องร้อนใจในภายหลังเลย อย่างข้าพเจ้าเนี่ย เราปฏิบัติเรื่องนี้มันช่ำชองนะรู้ ทางหนีทีไล่แล้วก็รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงจะปล่อยอารมณ์ไป นะก็ดึงกลับมาก็เลยตอบปัญหาได้ก็เพราะตัวเองเจอเจอมาทั้งวัน เนี่ยอย่างเปิดโทรศัพท์เนี่ยแสดงธรรมเนี่ยประเดี๋ยวก็ พอหลังจากแสดงธรรมเสร็จปุ๊บแล้วก็ลองปิดลองมาเข้าสมาธิดูปรากฏว่ามันจะมีตึงๆหน่วงๆอยู่หน่อยนึง ไม่ถึงนาทีเราก็ดับได้แล้ว จนจะให้จิตของเราแจ่มมาอย่างเก่า เพราะฉะนั้นอย่าถ้าสมมติเราเชี่ยวชาญชำนาญแล้วเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยสมาธิของเรารักษาได้ตั้งแต่พรรษาหนึ่งสองสามสี่อะไรเงี้ย เหลียวนิดเดียวก็เข้าได้แล้ว